สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 3 มีนาคมค่ะ ความกังวลเงินเฟ้อตั้งแต่สหรัฐถึงยุโรปหนุนยิวพันธบัตรพุ่งทะยาน US Treasury Yield Curve ปิดเหนือ 4% ทุกช่วงอายุ โดยบอนด์ยาวสุด 30 ปีเป็นตัวสุดท้ายที่เลื่อนชั้น ดอลลาร์แข็งค่าขู่ตลาดตั้งแต่หัวค่ำฉุดตลาดเข้าสู่โหมด Risk Off แต่สุดท้าย Dollar Index ก็โดนเบรกแถว 105 หลังพุ่งเหนือแนวต้านจิตวิทยาได้เพียงไม่กี่ชั่วโมง นักลงทุนคลายวิตกเพราะได้ยินถ้อยคำไพเราะราวน้ำทิพย์ชโลมใจจากประธานเฟดสาขาแอตแลนตา ราฟาเอล บอสติก บอกยึดมั่นกับขั้นละ 25 basis point แย้มอาจเบรกการขึ้นดอกเบี้ยช่วงกลางหรือปลายฤดูร้อน นักกลยุทธ์ KTAM ซึ่งรำคาญการบอกเวลาตามฤดูกาลสไตล์อเมริกันไปถามอากูแล้ว ได้ความว่าประมาณกรกฎาถึงสิงหาคม แม้รู้ทั้งรู้บอสติกผู้ชอบบอกใบ้ timing ที่เฟดจะหยุดขึ้นดอกเบี้ยราวกับเป็นสมาชิกวงพอสไม่มีสิทธิ์โหวตใน FOMC ปีนี้ แต่ตลาดก็ยังหลับหูหลับตารับข่าวดี หนุนหุ้นสหรัฐพลิกบวกได้ทั้ง 3 ดัชนีหลัก นักกลยุทธ์ KTAM ชวนฟังคำอธิบายภาพใหญ่ เทคค่ะ นักกลยุทธ์ KTAM ชวนฟังคำอธิบายภาพใหญ่ ซึ่งกำหนดธีมตลาดเทคค่ะ ซึ่งกำหนดธีมตลาดการเงินโลกระยะนี้เทคค่ะ ซึ่งกำหนดธีมตลาดการเงินโลกระยะนี้ได้ที่คลิปรายการถามอีก right now ซึ่งเพิ่งไลฟ์เมื่อวันที่ 1 มีนาคม เราย้ำ Shopping List ซื้อสะสมสัปดาห์นี้ประกอบด้วย ทีมจีน KTA Shares KT China KT China Bond และสายโภคภัณฑ์ KT Energy KT Oil KT Mining รับเฟด Living with Inflation และการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีน มากันที่การรายงานของภาพรวมตลาดหุ้นไทยค่ะ โดยเซ็ตเมื่อวานนี้ปิดที่ระดับ 1,612.64 จุด ลดลง 7.34 จุด หรือ 0.45% มูลค่าการซื้อขาย 67,578.86 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงรับแรงกดดันจากตัวเลขส่งออกของไทยในเดือนมกราคมออกมาหดตัวลบ 4.05% สูงกว่าที่ตลาดคาดไว้ ตอกย้ำภาพการขาดดุลการค้าที่น่าจะเร่งตัวขึ้นอีกรอบสำหรับภาวะตลาดตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 88,209 ล้านบาท ยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.19% ปรับตัวลดลงจากเมื่อวานลบ 0.01% ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นที่ระดับ 34 บาท 80 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทอ่อนค่าจากช่วงเช้าตามทิศทางของภูมิภาค ทั้งนี้จับตาตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญ มากันที่ตลาดหุ้นเอเชียค่ะ โดยดัชนีนิกเกอินะคะปิดตลาดที่ระดับ 27,498.87 จุด ลดลง 17.66 จุด หรือลบ 0.06% ค่ะ โดยได้รับแรงเทขายหุ้นเทคโนโลยีตามทิศทางของดัชนี NASDAQ ในตลาดหุ้นสหรัฐที่ปิดลบ เพราะนักลงทุนวิตกว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยยืดเยื้อ ทั้งนี้ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของตลาดหุ้นจีนก็ปิดขยับลงมาเล็กน้อยด้วยเช่นเดียวกัน โดยปิดที่ระดับ 3,310.65 จุด ลดลง 1.69 จุด หรือลบ 0.05% เพราะมีการเทขายหุ้นออกมาเพื่อทำกำไรหลังจากตลาดปิดพุ่งขึ้นเมื่อวานนี้ ในขณะที่นักลงทุนกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างจีนและสหรัฐ สำหรับดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆในการซื้อขายที่ตลาดปริวรรตเงินตรานิวยอร์กในวันพฤหัสบดีค่ะ หลังสหรัฐเปิดเผยข้อมูลแรงงานที่แข็งแกร่ง ซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยหนุนให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไป ทั้งนี้ราคาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสนะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 47 เซนต์ปิดที่ 78.16 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล ขานรับสัญญาณบ่งชี้การฟื้นตัวที่แข็งแกร่งของเศรษฐกิจจีน ซึ่งเป็นผู้นำเข้าน้ำมันดิบรายใหญ่ของโลก และได้แรงหนุนจากการที่นายราฟาเอล บอสติก ประธานเฟดสาขาแอตแลนตาสนับสนุนให้เฟดชะลอความแรงในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะ โดยสัญญาณน้ำมันดิบเบรนท์ส่งมอบเดือนเมษายน ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 0.52% ปิดที่ 84.75 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล ส่วนราคาทองคำนะคะ ปิดลบในวันพฤหัสบดีค่ะ เพราะการแข็งค่าของดอลลาร์เป็นปัจจัยที่ฉุดตลาด โดยปิดที่ราคา 1,840.5 เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ลดลง 0.27% ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ เพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับดิฉันสรวณีพรหมเสนค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ